สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับ Auto White Balance นะครับ ซึ่งคนใช้ Olympus โดยมากเนี่ย พอได้กล้องมาเนี่ย ค่า default ของกล้องเนี่ย มันจะทำให้เวลาเราถ่ายออกมาติดอมเหลืองบ้าง ติดอมส้มบ้าง เวลาเราใช้ Auto White Balance นะครับ ซึ่งวิธีแก้เนี่ย มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคย พูดไว้ใน 3 วิธีที่3 ข้อที่เมื่อคุณได้กล้องมาคุณควรเซตก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเพิ่มเติม อีกนิดนึงนะครับ จากตรงนั้นคือเรื่องของ Auto White Balance โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลย Auto White Balance นะครับ เวลาเราดูจากตรงนี้ บางทีมันถ่ายออกมาแล้วมันติดเหลืองติดแดงนะครับ วิธีแก้วิธีแรกนะครับ ให้เราไปที่ เมนูเนี่ยครับ กดเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูฟันเฟือง ไปที่ฟันเฟืองตัว G เนี่ยนะครับ แต่ทีนี้มาทำอันแรกกันก่อนเลยนะครับ อันแรกคือ ตรง Keep Warm Color เนี่ยครับ ถ้าเวลาได้กล้องมาใหม่ๆเนี่ย ค่า default จากโรงงานเนี่ย มันจะมาเป็น on อย่างเงี้ยตลอดนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น off ซะตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นพอหลังจากเรา off Keep Warm Tone แล้วนะครับ Keep Warm Color เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเซต Auto White Balance นะครับ โดยการเข้าไปที่ All เนี่ยครับ อยู่ข้างบน อ๋อไม่ใช่ครับ กดผิดครับ ขอโทษที นี่นะครับ ไปที่ White Balance ตรงนี้นะครับ เหนือ all White Balance นะครับ White Balance WB เอ้ย WB เนี่ยครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Auto นะครับ อันนี้ผมเซฟไว้เป็น Auto อยู่แล้ว เลื่อนมาที่บนสุดนะครับ แล้วก็จิ้มขวาทีนึง เราจะเซตตรงนี้ให้ A -2 นะครับ และ G ก็-2เหมือนกัน คือค่านี้คนที่ใช้ Olympus มาก่อนหน้าผมเนี่ย หรือคนที่ใช้มานานแล้วเนี่ยเขาจะเซต Auto White Balance ตรงนี้ให้เป็น A -2 G -2 นะครับ แล้วพอเวลาใช้ Auto White Balance ในสถานการณ์จริงเนี่ย สีมันจะเพี้ยนน้อยมากนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ อาการติดแดงติดเหลืองก็คือแทบจะหายไปเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแสงด้วยครับ ถ้าเกิดคุณไปเจอพวกแสงสปอตไลท์ตามงานแต่งแบบสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากครับ ก็ยังต้องพึ่ง Lightroom กันอยู่นะครับ ยังไงก็ลองไปประยุกต์ปรับแต่งกล้องกันดูนะครับ จะได้ใช้งานกล้องอย่าง มีความสุขมากขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ